สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการคุณปอย Channel วันนี้ก็จะมา ทำประตูกลไกนะครับ
อุ้ย
โอเค คนนี้ก็เป็นเพื่อนผมนะครับเขาชื่อว่าปิงครับ
และตอนนี้ก็ไม่รู้
ห้องตาย ปิงปิง
อะไร
เงียบไปเลย
เปาโอน เปาโอนโพที่นี่หน่อยดิ
เดี๋ยวโอน นี่ผมก็เป็นแอดมินเซิร์ฟกันทีเดียวนะครับ เดี๋ยว นะครับ
คุณเปาอยู่ไหน
นี่ครับก็ทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเอา ฟองน้ำมาตั้งแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ ทำการเอ้ยเดี๋ยวตีเข้าไปบล็อกเดียวนะครับโอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวผมขอทำการ กำจัดขยะก่อนนะครับ
ไอ้ยะ <laughs> ทำอะไรไหมเดี๋ยวเราขุดให้อีกทางนึง
นะครับ
โอ้ยเปายังไม่โอนลืมไป
เดี๋ยวผมขอโอนให้เพื่อนผมก่อนนะครับ ขอนอกเรื่องสักนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับ แน่ ออกเลยครับ
เดี๋ยวขุดเอง
ออกเลยครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตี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 
ยังไม่ได้ครับ
โอ้ยไม่รู้แล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปทำที่อื่นก็ได้
นะครับ แบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะขอลองก่อนนะครับว่าเฟลหรือไม่เฟล
เฟลแน่คอยดูครับ
เห็นไหมครับคุณปิงก็พูดถูก
เห็นไหมครับ เฟล
อ๋อ ผมรู้แล้วทำไมผมถึงทำผิด
ง่ายอย่าตายชัก
ไอ้ปิงทำคนละแบบกับเรา
เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่ทำแบบนี้
รู้แล้วแต่ที่รู้คือไอ้นี่มันเอาอีกแล้ว
ไอ้ปิงอ๋อ ไอ้นี่ก็มั่วโคตรโคตรเลย ไอ้ตัวแสบเนี่ย
ใครผมหรือใคร
เองเลย แน่เสร็จแล้วนะครับ
แต่แล้ว เดี๋ยวค่อยเอาไปทำในบ้าน ออกสิฟ้าเอ้ยไม่ใช่ อุ้ย เอ้ยคะแนนหนึ่ง
เฮ้ย ชุดอะไรพังอ่ะ
ไอ้127เราไม่มีนะ อู้พังหมดเลยชุดเกราะ
เราให้มาล้างแค้นนะบ่
ไม่ต้องละเราแค่ของชุดก็พอละ ชุดพังหมดเลย
นะครับ เราก็ทำการตีนะ
ไอชุดนี้ก็ไม่เหลือแล้วเปล่าเว้ย
ช่าง
ทำชุดไหนได้ไหม
ไม่
อ๋อ
อันนี้นะครับ
ทำให้หน่อยดิ
โอ้ยเวน
เดี๋ยวแชร์ตัวให้ดูเลยแม่
ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับครับจบ